สำหรับลิปสติกของแบรนด์นี้ เรียกได้ว่าเป็นที่โด่งดังและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เพราะมีสีที่สวยติดทนนานตามเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ อีกทั้งยังมีการใช้นวัตกรรมแบบใหม่ที่เรียกว่า Air Whipped Effect ให้เนื้อลิปสติกมีความเบาบางไร้น้ำหนักแต่ยังคงความสดของสี นอกจากนี้ยังเพิ่มส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากเมล็ดคามไลและโจโจ้บาที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ริมฝีปากและให้ความรู้สึกสดชื่นเย็นสบายปากรวมถึงมีโอเมก้า 3 6 และ 9 ที่ช่วยเพิ่มการบำรุงให้ล้ำลึกแถมปกป้องผิวจากมลภาวะด้วยค่ะ บลัชออนที่มียอดขายถล่มทลายขายดีที่สุดของโลกต้องยกให้บลัชออนของ NARS เพราะโด่งดังในเรื่องของคุณภาพสีเป็นอย่างมากจากการที่ได้รับรางวัลการันตีจากหลายสถาบันและผลโหวตจากผู้ใช้ทั่วโลก ซึ่งนอกจากคุณภาพสีที่สวยและติดทนนานแล้วนั้น เนื้อของผงแป้งยังเป็นแบบโปร่งแสง จึงไม่เหมือนบลัชออนทั่วไปทำให้เวลาปัดแล้วจะกลมกลืนไปกับพวงแก้มของเราดูระเรื่อแบบเป็นธรรมชาติมากๆ รวมถึงผสม shimmer ที่มีเม็ดละเอียดสูงเข้าไปด้วย ทำให้พวงแก้มของเราดูสุขภาพดีมากขึ้นอีกด้วย หนึ่งใน palette อายแชโดว์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เพราะนอกจากสีที่สวยแต่งได้หลายลุคแล้วเม็ดสียังชัดแน่นแถมไม่ร่วงเป็นผงง่ายทำให้เราใช้ได้นานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเนื้อสัมผัสแบบแป้งที่เนียนนุ่ม และประกอบไปด้วย2 finish look ได้แก่ matte และ shimmer ซึ่งถ้าหากยิ่งเอามาใช้ด้วยกันแล้ว จะยิ่งทำให้ดวงตาของเราดูมีมิติ สวยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกทั้งมีถึง 12 สีใน1 palette ครอบคลุมในทุกเฉดสีทั้งสีน้ำตาล ส้มและแดงเหมาะกับทุกๆสีผิวเลยค่ะ เมื่อพูดถึงบรอนเซอร์ตัวนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินถึงความหรูหราของแพ็กเกจและลวดลายหินอ่อนของเนื้อบรอนเซอร์ค่ะแต่ใช่ว่าความหรูหราอย่างเดียวจะทำให้บรอนเซอร์ของแบรนด์นี้เป็นที่รู้จักนะคะ แต่เนื่องด้วยเนื้อของผงแป้งที่มีความเนียนละเอียดสูง รวมถึงผง shimmer ที่เนียนกลืนไปกับผงแป้ง ทำให้ใบหน้าของเราดูบ่มแดดแบบกำลังดีและละมุนสวยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังไม่มีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่นน้ำหอม แอลกอฮอล์และพาราเบนอีกด้วย เหมาะสำหรับคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายมากค่ะ ใครที่ชอบแต่งหน้าแนว natural ใสๆห้ามพลาดเลย เพราะ shading รุ่นนี้มีถึง 3 สีเพื่อให้ไล่ลำดับการ shading ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยประกอบไปด้วย contour 2 สีและไฮไลท์ 1 สี ซึ่งตัวไฮไลท์เองก็น่าสนใจค่ะ ที่ไม่ได้ให้ความแวววาวมากจนเกินไป ทำให้ลุคที่ได้จะมีความฉ่ำวาวแบบละมุนละมุนสวยใส อย่างไรก็ตาม shading ที่แนะนำนี้เป็นโทนส้มอิฐ จึงเหมาะกับคนที่มีผิวสองสีและผิวเข้มมากกว่า รวมถึงเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์เป็นแบบแป้งจึงเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวมันมากที่สุดค่ะ สำหรับอายแชโดว์รุ่นนี้มีความพิเศษอยู่ที่เนื้อสัมผัสค่ะ โดยเป็นเนื้อสัมผัสที่นุ่มแต่ไม่เหนอะหนะจากการผสานข้อดีของเนื้อสัมผัสแบบแป้งและ liquid ซึ่งนอกจากจะให้ความบางเบาแบบแป้งแล้วนั้น ยังให้สีที่สดและชัดรวมถึงติดทนนานแบบ liquid อีกด้วย นอกจากนี้ยังมี 3 ระดับความแวววาวให้เลือกซื้อโดยเรียงจากความแวววาวสูงสุดไปยังน้อยสุด ดังนี้ metal shimmer และ matte ซึ่งทุกระดับสามารถใช้ร่วมกันได้เพื่อเพิ่มความเก๋และสวยงามให้กับเปลือกตาของเราค่ะ ลิปสติกของ Maybelline เรียกได้ว่าถูกกล่าวขานมาทั้งในเรื่องคุณภาพและราคาค่ะ โดย finish look ที่ได้จะเป็นแบบ matte แต่จะไม่หนักปากหรือทำให้ปากเป็นร่อง เนื่องจากมีการใช้เทคโนโลยีพิเศษในการผลิตทำให้ได้เนื้อลิปสติกที่บางเบา เกลี่ยง่าย แต่ให้เม็ดสีที่ชัดใช้เพียงนิดเดียวก็สามารถกลบสีริมฝีปากได้สนิท แถมติดทนยาวนานถึง 16 ชั่วโมงอีกด้วย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเติมลิป นอกจากนี้ยังมีเฉดสีให้เลือกหลากหลาย เชื่อว่าต้องมีสักหนึ่งสีที่ถูกใจคุณแน่นอนค่ะ บลัชออนหนึ่งใน makeup item ที่เป็นที่นิยมที่สุดของ 4U2 เลยค่ะ ซึ่งมีถึง 3 เนื้อสัมผัสให้เลือกกันเลยทีเดียว เหมาะกับคนที่มีสภาพผิวหน้าแตกต่างกันไป โดยเนื้อสัมผัสแบบครีมและผสม shimmer จะเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งและผิวผสม ส่วนเนื้อสัมผัสแบบ matte จะเหมาะกับคนที่มีผิวมันมาก ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีสภาพผิวแบบไหนก็สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารกันแดดในระดับ SPF 35 PA+++ เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยมากๆ นอกจากนี้ยังมีเฉดสีให้เลือกมากมาย ครบทุกสีผิวเลยค่ะ ใครที่กำลังหา shading เนื้อเนียนๆเกลี่ยง่ายๆ ต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือ shading เนื้อครีมที่ประกอบไปด้วย contour และไฮไลท์ในแท่งเดียว เหมาะแก่การพกพาไปใช้ที่อื่นๆเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีผิวแห้งหรือผิวผสมมากๆ เพราะ shading ของรุ่นนี้มีส่วนผสมของสารบำรุงมากมาย เช่น วิตามิน E วิตามิน A วิตามิน D และโปรตีนที่ดีต่อผิว ซึ่งสารบำรุงทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหน้า รวมถึงฟื้นฟูผิวหน้าให้เนียนนุ่มอีกด้วยค่ะ สำหรับ bronzer ของแบรนด์นี้จะเป็นเนื้อ matte ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันมากๆ รวมถึงตัวผงแป้งยังมีเนื้อที่เนียนละเอียด ทำให้เกลี่ยตามจุดต่างๆที่ต้องการบนในหน้าได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังมีเม็ดสีชัดมาก ไม่ต้องใช้ในปริมาณเยอะก็เพียงพอต่อการปัดหนึ่งครั้งแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นสูตร paraben free ที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวบอบบาง รวมถึงยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกนาซิสซัสและคาโมไมล์ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส แถมป้องกันการเกิดการระคายต่อผิวหน้าค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด